จะลองล่างนี่
ใช้แอดซีดอยู่ดี
พี่แบเลี่ยนนิเทศเอกอะไรหรอโค
แต่มันไม่ได้ช่วยเลยไอไอที่ลองคอแอดซีนี่ปัญญาอ่อน
พี่แบร์เรียนนิเทศเอกอะไรเอกภาพยนตร์ครับ
เฮ้ยพี่แบร์เรียนภาพยนตร์เหรอ
ใช่
ผมเรียนภาพยนตร์ผมเรียนคลองหกเลย
อ๋อแม่หมายถึงว่าพี่พี่เรียนตอนนั้นตอนมหาลัยก็นิเทศเอกภาพยนตร์ แต่เรียนไปงั้นอ่ะอย่ามาถามพี่เลย คือ ถ้าอยากได้พลังงานด้านลบก็บอกเดี๋ยวพูดให้ฟังเดี๋ยวพูดให้ฟัง
พี่แบร์เป็นสัตว์สารมืดเหรอ
ใช่ ไอ้เหี้ยกูจะเผาคณะตัวกูให้นะเว้ย ถ้ามึงว่าอะไรไม่เป็นความจริงมาฟ้องกูเลยแต่กูมั่นใจว่าทุกอย่างคือความจริงเว้ย
ผมก็อยากเผาเหมือนกัน
เพราะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอ่ะกูเปิดแค่ เรียกว่าอะไรวะเลขรหัสนักศึกษามันก็รู้วิชาที่ลงแล้วกูจะบอกให้นะเว้ยคณะนิเทศมหาลัยศิลปากรนะเว้ยแม่งเป็นคณะที่สุดยอดมากเว้ยมึงเข้าใจป่ะแม่งเรียนเอกภาพยนตร์นะเว้ยแต่ไม่มีวิชาถ่ายภาพเคลื่อนที่เว้ยแต่ไม่มีวิชาถ่ายภาพเคลื่อนที่เว้ย ไม่มีไม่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 มีวิชาถ่ายฟังกูนะเว้ยมีแต่วิชาผ่าถ่ายภาพนิ่งเว้ยไม่มีไม่ไม่มีวิชาถ่ายภาพเคลื่อนที่
โอเค
แล้วมึงเรียกตัวเองว่าเอกภาพยนตร์ได้ไงวะไอ้เหี้ยทุเรศชิบหายไอ้เหี้ย
ไอไอวิดีโออะแล้วไม่ได้ถ่าย
อย่าไปเรียนนะเว้ยแบบใครถ่ายภาพยนตร์อ่ะไอ้นิเทศมศิลปากรอ่ะมันไม่สอนมันไม่สอนมึงนะเว้ย
โอ้ยเหี้ย อันนี้เหี้ยจริง
มันไม่สอนมึงนะเว้ยแบบมึงเอกภาพยนตร์อ่ะแต่มันจะไม่สอนถ่ายภาพเคลื่อนไหวมึงนะเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงนะเว้ยมึงอย่าหาว่ากูโม้
<laughs>
แล้วแม่งแล้วแม่งความตลกอีกอย่างก็คือแม่งงานแม่งแม่ง thesis แม่งให้ถ่ายภาพยนตร์เว้ยแล้วกูไปกูก็ใส่อาจารย์เลยตอนนั้นสมัยกูวัยรุ่นกูโคตรเฟี้ยวกูบอกว่า กูกูกู ไอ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 ตอนถ่ายทำภาพยนตร์กูกูกูใช้กล้องมือถือถ่าย เออกูใช้กล้องมือถือถ่ายทั้งทั้งที่แบบคณะมีกล้องแบบดิดิแบบเรียกว่าอะไรวะ กล้องดิจิตอลอะ
ไอพวกกล้องหนังอะผมเข้าใจอยู่
ดี เอส แอล อาร์ อะไรอ่ะกูไม่ใช้
เออ
กูบอกกูบอกอาจารย์เลยว่าก็ก็มหาลัยไม่ได้สอนมหาลัยไม่ได้สอน ผมใช้ไม่เป็น
โอเค เดี๋ยวจัด
เออแต่แม่งก็ให้กูผ่านเพราะว่า ก็ตามแบบประเมินอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มัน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 คือมันเล่า
ไม่ได้ฟิกใช่ไหม
มันมันวัดมันมันเขาเรียกว่าไงวะเกณฑ์การประเมินมันวัดแค่การเล่าเรื่องอ่ะมันไม่ได้วัดการถ่ายทำอ่ะ
เออไม่ได้วัดอุปกรณ์ใช่ไหมพี่
เออแต่คือกูหาไว้คนอื่นแบบพยายามถ่ายแบบจ้าง production บาง บางบางคนบ้าแบบแม่งไป เออมีทีม
จ้างใช่ไหม
เออไปจ้างมีทีมงานอะไรเงี้ยเจอกูกล้องมือถือครับ ร้องไอ้สัส
อีซี่ด็อก
แม่งอาจารย์ถามเว้ยกูโคตรหาตอน มันมันมันจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาจากแบบแบบ
เหี้ย
ไอตอนเขาเรียกว่าไงวะไอตอนตรวจจุนอ่ะมันจะเป็นอาจารย์แบบรับรับเชิญมาจากจากที่อื่นอ่ะ แล้วกูบอกว่าคณะไม่ได้สอนนะไอ้เหี้ยแล้วอาจารย์ที่คณะแม่งเสียหน้าหมดเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
แม่งกิบแดกกิบแดกแบบกิบแดกทั้งทั้ง
ก็ไม่ได้สอนจริงอ่ะใช่ไหม
เออกิบแม่งกิบแดกเลยเว้ย
ไม่แต่ผมผมมองว่าโคตรเท่นะ โคตรเท่นะเอาจริง
ก็เท่แล้วแล้วอาจารย์เรียกกูไปคุยไว้ว่าทำไมพูดอย่างนั้นกูก็บอกไปผมพูดผมผมพูดความจริงครับอาจารย์อาจารย์โกรธอะไรแม่งไม่คุยกับกูอีกเลยเว้ยอาจารย์คนนั้นไอ้เหี้ยกู
ไม่กล้าพูดไง
กูรู้สึกสุดยอดสัตว์
ผมมากสุดก็เถียงอาจารย์เรื่องสีผมแค่นั้นเองพี่
เท่ครับเท่ครับสสารมืด
อันนี้คือเรื่องจริงเลยเว้ยกูไม่ได้โม้ ไม่ตอนนี้อาจจะสอนแล้วก็ได้ไงตอนกู ตอนตอนตอนนี้กูไม่รู้ว่าเป็นไงกูไม่ได้ตามเลยแต่เมื่อก่อนอ่ะ
แล้วเพลงเก่ามันคือของมันอะไรหรอครับ
ไอไอไอสมัยที่กูเรียนอ่ะเป็นอย่างนี้จริงเว้ยทุกอย่างที่กูพูดคือความจริงหมด ถ้าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวกูกูกูก็เปิดเขาเรียกว่าไงวะเปิดไอวิชาวิชาที่ลงให้ดูก็ได้ว่า ว่ามันไม่มีสอนถ่ายภาพเคลื่อนไหวอะ กูหาเหี้ยเหี้ยมีที่ไหนในโลกวะเหี้ยเรียนภาพยนตร์แต่ไม่สอนถ่ายภาพเคลื่อนไหว ไอ้สัสสรุปกูโดนฟ้องไอ้เหี้ยถ้ามึงว่าอะไรไม่เป็นความจริงมาฟ้องกูเลย ไม่จริงอะมันไม่มีทางอะเพราะว่ามันคือความจริงเว้ย
ไม่ใช่พี่แบร์คือผู้เรียน
แล้วเรียนจบมามันทำหนังได้เลยไหม
ภาพยนตร์จุดจิ๊บหรือเปล่าคุณแบบว่าภาพนิ่งสไลด์เป็นไอ้นี่
ทำเรียนจบมาทำหนังได้เลยไหมหนังใครๆก็ทำได้อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มึงมีมึงมีมึงมีกล้องตั้งหนึ่งตัวแล้วมันก็
ปกรณ์คอมูดีครับ
มือถือไอโฟนอะ
เล่าเรื่องไปแค่เนี้ยมันก็คือมันมันก็เรียกว่าหนังได้แล้วเว้ย คือกูไม่รู้ว่านิยามคำว่าหนังของมึงคืออะไรอ่ะ นึกนึกนึกออกปะมึงต้องให้นิยามคำว่าหนังของมึงมา ก็อย่างที่บอกอ่ะคือ มึงมีกล้องมือถือมึงมึงอัดวิดีโอแล้วมึงก็ เออแล้วมึงก็เล่าเรื่องไปมันก็เรียกว่าหนังได้แล้วเว้ย เอาบนเดียวบนเดียว
ได้ครับ
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยโดนอะไรวะข้างล่างอุ้ยสอง
เฮ้ยเราต้องฆ่าให้ เราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ เฮียกูตายว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างล่างผมโดนผมโดนขัดว่ะไอ้เหี้ยแม่งสองตัวรุมผมตายไปละ
ทำสารคดีชีวิตกัปตันไหมไม่ทำอ่ะ stream ก็พอแล้วตอนถ่าย เอ็ม วี นี่กล้องอะไรครับก็ไม่รู้อะ ไม่รู้แต่คือ กูไม่ได้ถ่ายไง กูไม่ได้สนใจอะ ก็เนี่ยคือ งานทุกอย่างเกือบทุกอย่างในเอกภาพยนตร์คือจะเป็นงานภาพเคลื่อนไหวหมดเลยเว้ย แบบอาจารย์สั่งแบบภาพเคลื่อนไหวทำทำ เอ็ม วี ทำหนังสั้นทำอะไรเงี้ยแต่แม่งไม่สอนเว้ย แม่งไม่สอนไม่ ไม่ไม่สอนถ่ายภาพเคลื่อนไหว
ตอนนี้ iq หก หนึ่ง วี หนึ่ง ช่องแชทใน Red Alert ใครอยากดูสกิลร่าสามารถดูได้ครับตอนนี้
ใช่เหรอกัปตันไปเล่น Red Alert เหรอเออเดี๋ยวแม่งไปใส่มันอีก ไปจี้มันหน่อยไหนบอกจะซ้อมดนตรีอะ กายกายกายหาแก๊งเลยก็ได้กายเลเวลหกแล้วอะเดี๋ยวพี่ว่าไป
ได้ครับ
บนก็ได้บนก็ได้
ได้ได้ผมรอวาร์ปยี่สิบวิ ขึ้นนี่ไปก็ได้นี่หว่า
ไม่ได้แสดง เอ็ม วี มันก็แค่งานมหาลัย งานควายๆนึกออกปะคือ มึงก็แค่มีกล้องเว้ย มึงก็ทำ เอ็ม วี ได้แล้ว มันไม่ยากเลยเว้ย มึงไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้จริงๆมึงกล้องมือถือเดี๋ยวนี้ชัดจะตาย เอามาเอามา
งานควายควายที่ เอ็ม วี สี่สิบกว่าล้านนะพี่
ก็ ก็ก็ก็ควายอยู่ดีเพราะว่า เอฟคือยอดวิวไปแต่คือช่องไม่ได้เปิดรับรับตังค์มันจะมีความหมายอะไรวะ
พี่ว่าไอนารูโตะกับไอเฟรมอัปเดตชีวิตของกัปตันคอนนี้ไหม ถ้ารู้มันจะสมเพชหรือเปล่า
พี่ว่าโตะกับไอ้เฟรม แต่ไอ้นารุโตะกับไอ้เฟรมนี่เพื่อนมอต้นใช่ไหมไก่ไก่
ใช่ครับ พอจะจำหน้ามาสองคนได้อยู่ แต่มันปกติกัน
ตอนอาแบเรียนยังเรียนที่ตึกแคทชั้นเจ็ดอยู่ปะหรือย้ายไปเมืองทองแล้ว
ตอนอาแบร์เรียนเรียนอยู่ตึกแคทครับ รู้มากเด็ก เด็กไอซีทีเหรอเด็กไอซีทีเหรอ แต่อย่างที่บอกกูไม่เอาใครอยู่แล้วในไอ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 ตอนเรียนอะ
ตอนเรียนอาแบสังคมไฮโซไหมครับ
ไม่อะ คณะคณะกูปกติคนธรรมดาไม่ไม่ไม่ได้ไฮโซมากอะ มัน มันสอบเข้านะเว้ยศิลปากรอะมันก็แบบ เขาเรียกว่าไงอะถ้ามันสอบเข้ามันก็จะแบบไม่ได้แบบ ไฮโซมากอะก็
มันคัดคนหน่อยใช่ไหมพี่
อืม พวกแบบ พวกรังสิตมกรุงเทพเอแบกอะไรอย่างงี้คงไฮโซกว่าเยอะ
ชื่อแก๊งสมัยม ตันชื่อแก๊งไรนะ
ชื่อแก๊งมอต้นของกัปตัน ซี แซด เซเว่นทีน
เซเว่นทีน
เพื่อนสมัยมหาลัยมีเล่นดอทไหมครับ ก็ก็มีแต่แบบคนที่เล่นดอทกูก็ไม่ครบกูก็ไม่ครบ
อ้าว
งงปะ
เอ็มคนละรุ่นไง เอ็ม อาร์ น้อย
Wait a minute.
ไม่เกี่ยวคือแบบ ไม่เจอคนปกติอะที่เล่นดอทอะไอคนที่เล่นดอทแม่งแบบแปลก
เฟี้ยว
ๆเออหรือว่ากูเนี่ยแหละแปลกกูก็ไม่รู้ว่า
เรียนเพชรบุรีกันดารได้ไปเรียนตึกแคทปีเดียวปีสี่ทำทีซิส
ผมเด็ก ไอ ซีทีแต่สาขาธุรกิจเรียนเพชรกันดารสัตว์
ไวกิ้งมันจะดัน
กูเคยไปรับน้องอยู่ที่ไอเพชรบุรีอะ ใช่ไปไปรับน้องแต่ก็ เออก็ก็ก็เฮี้ยจริงอะกันดารจริงอะ ถ้ากูต้องไปอยู่เพชรบุรีกูฆ่าตัวตายดีกว่ากูฆ่าตัวตายดีกว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะ
ถ้าเป็นผมผมโดดแล้วนะ
กันดารเกินอ่ะพี่
โอ้โหสุดๆเซเว่นเอางี้ไม่มีเซเว่นอะ เซเว่นเซ
โอ้แสดงว่าบ้านผมยังดี
ไม่เซเว่นเซเว่นมึงต้องเอาออกถนนใหญ่อะแบบรถแบบวิ่งเป็นร้อยอะ ไม่ตอนนี้ตอนตอนนี้คณะคณะไอซีทีมันย้ายไปเมืองทองแล้วป่ะไม่ไม่ได้ตามเลยวะ เออบายพาสหัวหินใช่
คนเมืองทอง
แบบ หนักสุดแล้วอะ แต่ไม่ได้จะมาลดทรงคณะตัวเองอะไรหรอกอย่างที่บอกด้านดีมันก็มี connection กูว่าดีอยู่นะคณะเนี้ย แบบประมาณประประมาณว่ายังไงอ่ะก็คือ connect เออ connection ดีอ่ะแบบ รุ่นพี่ช่วยรุ่นน้องอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยก็ดีอยู่ถ้าแบบ มึง เข้าไปอยู่ในระบบคนปกติได้นะแบบเลียไข่พี่อะไรเงี้ยเลียไข่น้องอ่ะมาเลียไข่พี่ทอยก่อนแบบแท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 บ
ไอแบร์ตอนเรียนยังมาร้องไห้ขอรุ่นอยู่เลย โดนพวกลุมลงแขกไป ไอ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 
ไอ้แบร์ตอนเรียนมึงอะร้องไห้ขอรุ่นอยู่เลย ใช่ มันเป็นบทเปล่าวะ
<laughs> เป็นละคร
มีหลอกเสี่ยวน้องปีหนึ่งไหมครับรุ่นกูอ่ะเออชีวิตมหาลัยที่ตลกอีกอย่างของกูก็คือ ตอนนั้นมันคณะมันโดนฟ้องเรื่องอะไรไม่รู้เลยเรื่องวิทยาเขตอะไรสักอย่างอ่ะแล้วแม่ง แล้วแม่งกูไม่มีรุ่นน้องเว้ยเฮียโคตรจักรจี้ไอ้สัตว์ รุ่นน้องอยู่เพชรบุรีแต่กูเรียนอยู่ที่แบบศิลปากรไอซีที กูเรียนอยู่กรุงเทพรุ่นน้องอยู่เพชรบุรีไอ้เหี้ยสรุปกูไม่มีรุ่นน้อง ไอ้เหี้ยโคตรหา แต่ที่บอกอะมหาลัยกูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นเล่นแต่เกม
คำดาวแหมคำดาวแหม
ตอนนั้น สมัยนั้นคือเบียวจะไปทีไอไง ก็ก็ไปทีไออะครับต้องไปทีไอให้ได้ถ้าไม่ได้ไปทีไอผมฆ่าตัวตายอย่างนี้ดีกว่า เออใช่ตอนนั้นคือเบียวจะไปทีไอของจริงเลย แต่กูอาบน้ำนะ
มึงก็รู้มึงไม่ค่อยอาบวะไอ้พบ
เจอทอยยังเจอแล้วทอยรู้จักตั้งนานแล้ว เล่นดนตรีใหม่ไม่เล่น เจอแล้วไอ้ทอยไอ้ทอยรู้จักตั้งแต่แบบมสี่มห้าแล้ว เด็กๆอ่ะ
วันนี้ ก็มีเรา เราและ
ไอ้ทอยมันมันจี้มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วคือแบบ แม่ง แม่งเป็นคนเดียวเว้ยที่แบบซ้อมเวลามันตบได้อะมันจะพิมพ์เว้ย แบบมันจะพิมพ์ใส่เลยว่า แบบตามตาม step มันอะก็คือแบบอ่อนนะอะไรเงี้ยแบบอ่อนนะไปซ้อมมาใหม่อะไรเงี้ย แบบกวนส้นตีนอะ เวลามันชนะ แล้วเวลาแล้วแล้วเวลาเวลากูชนะกูพิมพ์คืนมันก็จะบอกว่าไอ้เหี้ยแบบ อ่อนให้เออมันก็จะพิมพ์แบบเนี้ยแหละอ่อนให้แล้วแล้วได้ใจนะอะไรเงี้ย
โอ้ยเฮียลืมดูตัวเองเลย
feel นี้เลยเว้ยแบบเดี๋ยววันหลังอ่อนให้บ่อยๆไม่คิดว่าแบบชนะแล้วจะดีใจกันขนาดนี้อะไรเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันพิมพ์อะ ถอยถอยโทษโทษโทษ
Wait a minute.
กูชอบจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเอาสุดเลยเหรอวะเนี่ย
จะออกทำไม จะออกทำไมอะ
ไม่เป็นไรชิว
เลนล่างโอเค
เดี๋ยวเวลสามลอง
Two hours later.
พูดแม็กมาทีแบบเลือดเต็ม ไซโคนตันมาแต่ว่ายังไงเอ่ย เอ้า timing เริ่มหลอนแล้วครับ ยังเจ็บมาได้อยู่ โรติกวิ่งคู่ดาว เฮ้ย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  stun สวยอยู่ครับอากิโตะแล้วสวามา เท่จัด แต่นั้นพี่ไปถึงจังหวะ ไหวแล้วว่ะตายแบบรัวๆตายแบบไม่หยุดนี่ขนาดด็อกเบนยังไม่มาเนี่ยด็อกเบนบอกว่างๆตี creep รอไปแล้วกันแล้ว drop พาราดินซอสมาครับเลือกได้เลยอยากใช้อะไร พาราดินซอสเอเวนทูนิกส่วนเพื่อนก็กระทืบอินเทนเกมมิ่งรอครับแล้ว จี จี เลยครับกดออกเลยเอกแบบหนีเลยแบบเอ้าไม่เล่นแล้วเหรอเอ้า เอ้า
ใครจะอยู่ก็อยู่กูไป
เอ้า เอ้า เฮียคนละรุ่นคนละรุ่น ไปเลยทีนี้
ไอ้ทอยเด็กร้านเกมเมื่อก่อน ไอ้ห้องที่กูไม่แน่ใจว่าใช่ห้องที่มันอยู่เปล่าตอนเนี้ยแต่เมื่อก่อนน่ะบ้านมันบ้านมันเป็นร้านเกมไอ้ทอยอ่ะ
แล้วเจเอกเข้าจักรวาลหลักตอนไหน
เจ๊เอกเข้าจักรวาลตอนไหน เจ๊เอกมันรู้จักช่วงหลังๆประมาณแบบ ประมาณ ตอนไหนวะเออเล่นเล่น ไอ้เจกไอ้ไอเอกนี่คือเอางี้ไอ้ทอยอ่ะรู้รู้จักมาเป็นสิบปีบวกแล้วเจ๊เอกนี่น่ารู้จักประมาณแบบ หกเจ็ดปี เออแต่ทอยทอยอ่ะสิบปีบวก ไอ้ทอยเผลอๆสิบห้าปีแล้วมั้ง เออนานอ่ะ พี่ดีพี่ดีนี่พี่ดีนี่รู้จักตอนมา stream ไม่แหละ ตอนกูมาหัดเปิด stream แม่งมาช่องกูแล้วมา donate กูแล้วบอกให้กูเล่น พี เอ ออกคอนสายฟ้าเว้ยแล้วก็นั่งหัวล้อกู แล้วก็เบียวว่า พี เอ คอนสายฟ้าดีแล้วสมัยนั้นกูยังอ่อนต่อโลกไงกูก็เลยแบบเออพี่ว่าไงผมก็ว่างั้น เออแม่งฮิวแมนซูกูเออว่ะไอ้ดีแม่งฮิวแมนซูกูนี่ว่ะ
ของพี่หนุ่มพี่
จริง
แล้วสรุปมันดีจริงไหมครับตอนนั้น
ไม่ดีอะขยะไม่มี pro player ออกเลยสมัยนี้ก็ไม่มีใครออก พี่แบร์เคยพูดว่าพี่ดีไม่มีทาง top ร้อยกูพูดตอนไหนวะ
ไอ้แบร์มันเป็นคนหมิ่นกูว่าไม่ไม่มีไม่มีทางที่กูมี top สิบมันพูดเลยกูจำได้ว่าไม่มีทางที่ไอ้เหี้ยนี่ top สิบ
ก็ อ่ะตอนนี้ก็ไม่มีทางถ้ามันยังนั่งเล่นแล็กอยู่อะ ที่บอกไม่มีทาง ถ้ามันยังนั่งเล่นแล็กอยู่อะ แล้วมามา stream Dota เฉพาะวันที่หลอด mobile เข้าอะไม่มีทางกูบอกเลย มันก็ต้องเล่นทุกวันอะ rank อะ ไม่งั้นมันขึ้นยาก พี่แบร์ stream ตั้งแต่ปีไหนโอ้ยนานแล้วนะกู stream มาจริงๆนานแล้วนะเว้ยแบบโอ้โหห้าหกปีแล้วมั้ง อาแบร์ตีของช่วงไหนครับ ช่วงก่อนไอ้ฟุไอ้ฟุกมานิดนึง ไม่จริงๆอ่ะตีอยู่แล้วแต่ถ้าตีแล้วได้ตังค์อ่ะช่วงก่อน กัปตันมานิดนึงตอนนั้นก็มีเสียมาขอซื้อของกูละแล้วกูชอบไง
หวัดดีครับ อาเบสรุปทีมแตกไหมครับ
สรุปทีมแตกไหมครับ น่ายังไม่แตก อ่ะตอนนี้แตกแล้วแต่กูเชื่อว่ายังไม่แตกเพราะเพราะว่ายังไงลูปสองพันสิบเจ็ดกับสองพันสิบสามมันมีจริงเว้ย ตอนสองพันสิบเจ็ดกับสองพันสิบสามกัปตันก็คือดนตรี .a แล้วก็วาดรูป
พี่ดีช่วยพี่แบหาสังกัดใช่ไหมครับ แต่ว่าพี่แว่นเมียไม่เอา
ตอนนี้กำลังวนไปดนตรีอยู่เดี๋ยวก็กลับมาวาดรูปแล้วก็กลับมา .a กูเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ต้องให้เวลาพิสูจน์ พี่ดีช่วยพี่แบร์หาสังกัดไม่ครับพี่ดีไม่ได้ช่วย แต่ ไม่รู้ครับว่าช่วยหรือไม่ช่วยแต่ถ้าที่กูรู้คือไม่ได้ช่วย แล้วตอนที่แข่งแล้วพี่ทอยพิมพ์ you China มึงมั่วมาก you China กูพิมพ์เอง เผื่อมึงไม่รู้นะเว้ยกูด่าจีนมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้ว พวกมึงพวกมึงกำลังแค่แบบ เออกูมาก่อนการที่จะด่าคนจีนอ่ะกูด่ามาตั้งนานแล้ว เรื่องทอยกับพี่แว่นก็ในกลุ่มเราเดสองดราม่าก็ไปขุดเอา ก็ไม่มีอะไรก็ทอยก็ท้าพี่แว่นหนึ่งหนึ่ง .a พี่แว่นบอกมาดิพิมพ์พิมพ์มาดิแล้วคนก็กดไลค์เต็มแล้วก็หายไปเหมือนไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามกาลเวลา แว่นหนึ่งหนึ่งอะ ตอนนั้นทาสัตว์ ให้ทอยท้าพี่แว่นหนึ่งหนึ่งอะ .a อะ
May it please you.
หนึ่งหนึ่งวันละ ไอแว่นไอแว่นกูจำได้เลย เรียกเรียก
The persecution.
พี่พี่บาสว่าไอแว่นนะตอนนั้นทอยอะโคตรเท่เฮีย
Yes.
หนึ่ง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 ปลาไอแว่นกูจำได้เลย พวกมึงมาไม่ทันอะ อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะกูไม่ได้ใส่ใคร
<laughs> Yes.
ผมก็ตั้งของมันเมื่อกี้มันบอกว่า
ถ้า
ซี พี ยู มันใช้มากเกินแต่ อี บี
ไม่รู้อะแปลว่าอะไรก็ได้อะแต่กูอย่างที่บอกกูไงก็ได้กู ตอนนี้กูตตอนนี้กูเรียกว่า กูเรียกกูว่ากูคือขอทานออนไลน์อะกูไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสตรีมเมอร์นึกออกปะ เพราะอย่างที่บอกเว้ยต่อให้ไม่มีคนดูแต่ถ้ามีคน donate กูอยู่ได้แต่ถ้ามีคนดูแล้วไม่มีคน donate กูอยู่ไม่ได้เพราะว่านั่นแหละ แพลตฟอร์มมันไม่ให้เหี้ยอะไรกูเลย สุดท้ายก็คือกูก็ขอกูไม่ใช่สตรีมเมอร์กูคือขอทานออนไลน์ ไม่มีคนดูแต่ถ้ามีคน donate กูกูอยู่ได้เว้ย ไม่มีปัญหา เออไปละ
sub กูไม่ถึงพันหนึ่ง กูจะแบนพวกมึงทั้งช่องตลอดเวลาเลยตอนที่กู stream จะไม่มีใครได้พิมพ์ทั้งนั้นถ้าไม่มี sub ไอสัตว์กูกดแบนเลย กูให้โอกาสมึงแค่เดือนเดียวเท่านั้นถ้า sub กูไม่ถึงพันนะไอสัตว์